หน้า 503 ตั้งแต่ โส ตัสสะ วินโย นามะ โหติ โส นะ ปุจฉิตัพโพติ อัตโถ เป็นต้นไป วินัยนั้นย่อมเป็นวินัยของเธอ วินัยนั้นอันสงฆ์ไม่พึงถาม สองบทว่า อนุโยโค นะ ทาตัพโพ มีความว่า สงฆ์ไม่พึงให้โอกาสเพื่อถามแก่ภิกษุพาลนั้น ผู้ถามอยู่ว่า นี้ควรหรือ เธออันสงฆ์พึงตอบว่า จงถามภิกษุอื่น แม้ภิกษุใดย่อมถามภิกษุนั้น ภิกษุนั้นอันภิกษุผู้บัณฑิตพึงกล่าวว่า ท่านจงถามภิกษุอื่น เพราะเหตุนั้นภิกษุพาลนั้น อันภิกษุอื่นไม่พึงถามเลยทีเดียว คือคำถามของภิกษุพาลนั้น อันใครๆ ไม่พึงฟัง สองบทว่า วินโย นะ สากัจฉิตัพโพ มีความว่า ปัญหาวินัยอันใครๆ ไม่พึงสนทนา คือเรื่องที่ควรหรือไม่ควรก็ไม่พึงสนทนา วงเล็บกับภิกษุพาลนั้น สองบทว่า อิทมัปปหายะ ได้แก่ไม่สละลัทธิ มีความเป็นผู้ปฏิญญาว่าตนเป็นพรหมจารีบุคคลเป็นต้นนั่น สองบทว่า สุทธัง พรหมจาริง ได้แก่ภิกษุผู้ขีณาสพ สองบทว่า ปาตัพพยตัง อาปัชชติ ได้แก่ถึงความเป็นผู้ตกไป คือการเสพ แต่เพราะบาลีว่า อิทมัปปหายะ บุคคลนั้นพึงละความปฏิญญาว่าตนเป็นพรหมจารีบุคคลนั้นเสียแล้ว ขอขมาพระขีณาสพเสียว่า ข้าพเจ้ากล่าวเท็จ ขอท่านจงอดโทษแก่ข้าพเจ้า แล้วสละลัทธิที่ว่าโทษในกามทั้งหลายไม่มีเสีย ทำการชำระคติให้สะอาด อกุศลทั้งหลายด้วย รากเหง้าทั้งหลายด้วย ชื่อว่าอกุศลมูล อีกอย่างหนึ่ง รากเหง้าของอกุศลทั้งหลายชื่อว่าอกุศลมูล แม้ในกุศลมูลก็นัยนี้แล ความประพฤติชั่วหรือความประพฤติผิดรูปชื่อว่าทุจริต ความประพฤติเรียบร้อยหรือความประพฤติที่ดีชื่อว่าสุจริต ทุจริตที่ทำด้วยกายอันเป็นทางสำหรับธรรมชื่อว่ากายทุจริต ในบททั้งปวงก็นัยนี้แล คำที่เหลือนับว่าชัดเจนแล้ว เพราะมีนัยดังกล่าวแล้วในที่นั้นๆ ฉะนี้แล พรรณนาหมวด 3 จบ วินิจฉัยในหมวด 4 พึงทราบดังนี้ ข้อว่า สักกวาจายะ อาปัชชติ ปรวาจายะ วุฏฐาติ มีความว่า ภิกษุต้องอาบัติต่างโดยชนิดมีปัทโสธรรมาบัติเป็นอาทิ เนื่องด้วยวจีทวารถึงสถานที่ระงับด้วยติณวัตถารกะแล้ว ย่อมออกด้วยกรรมวาจาของภิกษุอื่น